ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ID RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย Admintontp7 เพจรับซื้อและขาย ID เกม RoV เพจดีรีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ID ให้เลือกเริ่มต้นแค่ 30 บาทฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อ Admintontp7 และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม RoV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย ครับสวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่า วงแหวน แดงแรงฤทธิ์นะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้สมมติคุณต้องการแต่ละ skin เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์พิเศษกันบ้างวันนี้ TMC มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับก็ราวๆ6วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับโอเคเราไปดูภายในกิจกรรมกันเลยนะครับกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มจากการสุ่มนะครับสุ่มหนึ่งครั้งมีคนมีโอกาสได้รับของรางวัลดังนี้ แล้วก็พวกพัดแดงนะครับพัดแดงนะครับจะสามารถนะครับโอกาสออกอยู่ที่ 72%นะครับแล้วก็ แต่ละ skin นะครับต้องใช้ทั้งหมด 5 15 18 แล้วก็ 22 พัดแดงแรกนั่นเองนะครับโอเคเรามาสรุปกันเลยนะครับ สมมติคุณต้องการของรางวัลนะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด 5 พัดแดงแรก ต้องสุ่มทั้งหมด 7 ครั้งหรือว่า 35 คัมภีร์พิเศษนะครับต่อไปต้องการ skin ที่ต้องใช้ทั้งหมด 15 พัดแรกนะครับต้องสุ่มทั้งหมด 20 ครั้งหรือว่า 100 คัมภีร์พิเศษนั่นเองครับต่อไปต้องการ skin ที่ต้องใช้ทั้งหมด 18 นะครับพัดแดงแรกเนี่ยต้องสุ่มทั้งหมด 125 ครั้งเฮ้ยต้องสุ่มทั้งหมด 25 ครั้งหรือว่า 125 คัมภีร์พิเศษนะครับต่อไปต้องการ skin ที่ต้องสุ่มที่ต้องใช้ทั้งหมด 22 พัดแรกต้องสุ่มทั้งหมด 30 ครั้งหรือว่า 150 คัมภีร์พิเศษนั่นเองนะครับอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าในการสุ่มหนึ่งครั้งที่ผมคิดเนี่ยคือคุณสุ่มหนึ่งครั้งแล้วคุณได้พัดแดงแค่1อันแต่ความเป็นจริงแล้วคุณสุ่มหนึ่งครั้งคุณมีโอกาสได้พัดแดง2อัน3อันแล้วแต่ดวงคุณด้วยนั่นเองนะครับแต่ละวิธีของผมที่ผมคิดนะคือเอา 100 หารด้วยอัตราออกของมันก็คือ 72จะได้กับ 1.38 นะต่อหลังจากนั้นเอาไปคูณกับตัวเลขที่เราต้องใช้นะครับ อย่างเช่นต้องเนี่ยถ้าใช้ทั้งหมด5พัดแรกก็เอา 5 ไปคูณ ก็จะเท่ากับ นะครับ1.38 คูณกับ5นะจะได้เท่ากับ 7 กว่าๆนะครับแต่ว่าเป็น7แล้วแหละเอา7หลังจากนั้นจะได้สุ่มทั้งหมด 7 ครั้งอยากรู้ว่าใช้ทั้งหมดคำกี่คัมภีร์พิเศษก็ไปคูณกับ 5 จะได้ทั้งหมด 35คัมภีร์พิเศษนั่นเองนะครับแต่ว่าการคำนวณผมเป็นการคำนวณแบบว่าเรียกได้ว่า คร่าวๆนั่นเองนะครับเป็นการคิดโดยการประมาณนั่นแหละมันไม่เป๊ะหรอกแต่ว่ามันประมาณนี้นั่นเองนะครับใครสุ่มแล้วโดนไม่กี่อันก็สามารถบอกกันได้ นะครับถ้าถามผมว่าพี่ครับส่วนตัวเนี่ยพี่คิดว่ากิจกรรมเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือเปล่าครับพี่นะครับส่วนตัวนะครับผมมองว่ากิจกรรมนี้นะครับก็ค่อนข้างโอเคทุกคนเพราะว่า skin ใหม่เนี่ยเห็นได้ชัดนะว่ามาเยอะมากอย่างเช่น skin ของ UA skin ของทาชินะครับหรือว่า skin ของ Enzo เองหรือว่า skin ของ a s t r i d เองนะครับเคยมาในรูปแบบของร้านค้าพเนจรนะครับและราคาคูปองนะตีเป็นคูปองนะราคาเหมาตู้เนี่ยเป็นพันคูปองเลยทุกคนฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็เลยยังน่าสนใจอยู่นั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีคัมภีร์พิเศษจากการได้รับจาก Warrior Pass มาแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าสมควรจัดเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะถ้าให้รอเนี่ยผมว่านะ วงแหวนนักสู้ฮะ มาตอนไหนวะผมทำไปยังแหวนนักสู้ ผมไม่เคยทำกิจกรรมนี้เลยเหรอเนี่ยมันเริ่มวันที่1โอ้โหเคยทำไหมวะ จำไม่ได้เลยว่าเคยทำหรือเปล่า <laughs> คำวงแหวนนักสู้เคยทำไหม วงแหวนนักสู้ ไม่เคยทำมาเดโอกรรมเบยนะฮะลืมไปเลยว่าเคยมีกิจกรรมนี้อยู่นะเพราะว่ามันไม่ขึ้นแนะนำกิจกรรมใหม่ทุกคนก็เลยไม่ได้สุ่มนะฮะแล้วก็สุ่มหนึ่งครั้งอ๋อใช้คัมภีร์ปกติในการสุ่มด้วยดู skin มีอะไรน่าสนใจไหมมี skin รุกที่น่าสนใจกับแม็กที่น่าสนใจนะครับ โอ้โห skin น่าสนใจก็เต็มเลย ลืมทำไปเลยเพราะมันไม่แจ้งเตือนทุกคน วงแหวนนักสู้นะครับ แล้วผมมีคัมภีร์พิเศษกี่อัน ดูแป๊บ ผมมีคัมภีร์ขั้นสูงประมาณ187อันนะครับโอเค แล้วคือมาทั้งเดือนเลยเป็นคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยเอาไว้ใช้ทั้งเดือน ส่วนคัมภีร์พิเศษเนี่ยสามารถใช้แยกโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับไป ดูกันเลย มันคิดแล้วนะอาเต๋อจะมาพิมพ์มันเยอะมากนะผมกำลังโอ้โหโคตรเยอะ คอมเมนต์มาเยอะจัดอะผมนั่งอ่านป๊าดเป็นร้อยข้อความทุกคน โอเคมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับคลิปที่แล้วมียอดอันนี้นะที่ทำไป skin ราคาพิเศษเนี่ยผมนอนครับไม่ได้เล่นโทษไม่ได้เล่นโทษแล้วไม่เป็นไรครับผมสวัสดีคิโลคุงนะคุณคิโลคุง310ดวงนะผมจะให้ใจแค่ทีละ2อันแล้วนะเพราะว่าปั๊มแล้วผมมาเล่นกับพี่แน่นอนครับแต่ง่วงนอนร่างกายบอกให้ต้องการนอนนะสวัสดีคุณนิรัตโนนะผมชอบ skin อเลนกับซานิดนี่ครับสวัสดีคุณนิรัตโนนะ145ดวงนะครับเหลือเพียง5ดวงก็จะได้มีชื่อในการสุ่มมลพัฒน์กันแล้วนะน้อยอาปามวิ่งบนพื้นอย่างเดียวเลยนะครับผมโอเคน้องตะวันเนี่ย39ดวงนะครับขาดอีก110ดวงนะผมขยันมารับรองว่าได้แน่นอนนะไม่เกิน2เดือนนะสวัสดีคุณอาร์เทเรียนะคุณอาร์เทเรียคนนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าเยอะอยู่แล้วผม520ดวงนะฮะ สวัสดีคุณ ข้าวโอ๊ตเล่นตัวไหนเอาตัวนั้นนะอเลนเทสุดนะจบสวัสดีข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ต 136 ดวงนะฮะตอนนี้ oh my goodness เหลือแค่ 14 ครั้งเท่านั้น ถ้ามาแบบปกติไม่ผิดพลาดประการใดบอกเลยนะครับว่ามีชื่อในการสุ่ม Valor Pass แน่นอนเลยนะครับ ต่อไปคุณซิเนโนนะครับผมมีใจทั้งหมด 553 ดวงนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของเราในตอนนี้นะฮะสำหรับดวงใจนะครับ oh my god สำหรับคนที่มามีชื่อ 2 คน โอเค ก็คือผมเองนี่แหละ โอเค มาดูอีกกิจกรรมหนึ่งกันเลยนะครับ สาระ TMC ตั้งแต่ rank Conqueror ถึง Supreme ต้องเล่นทั้งหมดกี่เกมนะครับต้องของผมช่วยกันเล่นนะครับไม่มีตาที่ที่สุดของทุกคนนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับสวัสดีครับโอ๊ตนะครับ136 ดวงยังอยู่ฮะสวัสดีคุณคิโรคุงเลยนะครับขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆครับผมเจ๊คุยเสร็จราคาทิ้งเกินนะครับโอ้โห310 ดวงมาในเวลาอัน แล้วครับผมแล้วถ้าขึ้น Con ถึงกอเลียเราต้องเล่นทั้งหมดกี่เกมเขาเจตอนนะครับได้เลยครับผมโดยคอนเทนต์เนี่ยที่ผมจะคิดเนี่ยไอ ถึงจาก Con ถึง Supreme เนี่ย นะครับใช้เวลากี่เอ้ยถึงกอเลียนเนี่ยใช้เวลากี่เล่นทั้งหมดกี่เกมเนี่ยผมจะเอาอันดับหนึ่งของเซิร์ฟมาดูให้ทุกคนนะว่าอัตราชนะเขากี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เล่นทั้งหมดกี่เกมอะไรพวกเนี้ยเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ มันมีบอกปะวะมันก็มีบอกนี่หว่าเออโอเคเราไปขอดูด้วยกันนะว่ามันกิจกรรมเป็นไงนะสวัสดีคุณตะวันด้วยนะครับเส้นที่แล้วกดไปกี่เกมแล้ววนก็อยู่อย่างนั้นแหละเอ้ยแต่ว่าเส้นที่แล้วเนี่ยเราเล่นกันไปไม่เยอะนะทุกคนเอาจริงๆนะผมเล่นไม่เยอะนะ ประมาณ100เองนะ100กว่าๆทุกคนใช่ปะวะ ใน rank อะ100กว่าๆปะจะเล่นไม่เยอะนะผมสัมผัสได้เพราะว่าผมก็ลงคลิปไปไม่เยอะนั่นแหละครับคลิปดองผม มีเอาจริงนะคลิปดองผมมีถึงวันที่10กว่านะ10กว่า10นิดๆได้ผมสวัสดีตะวันเอ้ยสวัสดีคุณอาเต๋ออาเต๋อให้แค่2ใจนะน้องอย่าปั๊มอย่าปั๊มอย่าปั๊มปั๊มเยอะเกินนี่มันก็เยอะเกินเยอะเกินไอ้อยู่เกือบมองไม่เห็นสวัสดีคุณนี่เราทโนได้ผมโอ้โหหาเลยหาเลย เต๋อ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 เราผมหาคนอื่นไม่เจอนะเฮ้ยเต๋อ เต๋อเอ้ยคุณเขามีชื่อว่าปืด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  ไม่มีเต๋อปั๊มใจไอเต๋อไม่กี่ดวงเนี่ยเต๋อไม่ค่อยมานะเต๋อดูดี32 ดวงเองโอ้โห จะบิดซะแล้วนะครับ ถ้าใครดูจบคลิปนี้คอมเมนต์มาด้วยครับว่า31สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจบด้วยนะครับ ยังไง เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะครับเราจะได้แจก Valor Pass กันแล้วนะครับเดี๋ยวดูกันได้เลยว่าใครจะได้ Valor Pass ซีซั่นนี้ไปซีซั่นนี้รีเซ็ตทุกตลอดนะครับผมแล้วคือไม่ต้องกลัวนะครับว่า ได้ไปแล้วจะไม่มีสิทธิ์ได้นะครับ ได้แล้วมีโอกาสได้อีกนะครับไม่มีการตัดชื่อทิ้งเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ สามารถที่จะมากันได้ แต่ว่าซีซั่นนี้คุณสกายสมัครเพิ่มนะครับเป็น 2 ID เหมือนเดิมแล้วนะครับที่ว่ามีชื่อในการสุ่ม Valor Pass อีกแล้วนะครับโอ้โห คู่แข่งเยอะจะจัดนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า ดูจบพิมพ์มาหน่อยนะครับว่า 32ไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย